สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูวิธีทำเทมเพลตที่ดีสำหรับแอป CapCut นะครับทำยังไงเราไปดูกันเลย
เพื่อนๆที่ผ่านออดิชั่นและสามารถสร้างเทมเพลตได้ให้กดโปรเจกต์ใหม่ได้เลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดตรงรูปแบบนะครับ จะมีขึ้นสัดส่วนให้เรามาแบบนี้ครับ สัดส่วนมาตรฐานที่จะทำให้เทมเพลตเป็นเทมเพลตที่ดีคือ เก้าต่อสิบหก นะครับ ถ้ารูปภาพเป็นพื้นหลังสีดำแบบนี้ให้เพื่อนๆไปตั้งค่ารูปภาพให้เป็น เก้าต่อสิบหก ก่อนครับ หรือกดแก้ไขให้เป็น เก้าต่อสิบหก ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีรูปภาพ เก้าต่อสิบหก ขนาดมาตรฐานสัดส่วนรูปภาพที่จะสร้างเทมเพลตที่ดีก็ยังมีนะครับ มีให้เลือกใช้ สาม ขนาดครับ มีขนาด เก้าต่อสิบหก หนึ่งต่อหนึ่ง และ สามต่อสี่ ครับ เทมเพลตที่ดีควรใช้รูปภาพขนาดเดียวกันทั้งหมดที่เราทำเทมเพลตนะครับ เช่น ถ้าผมตัดต่อคลิปนี้ ผมก็จะใช้ขนาด เก้าต่อสิบหก ทั้งหมดเลยครับ นอกจากนี้การสร้างเทมเพลตที่ดีต้องติดแฮชแท็กให้ตรงกับคลิปที่เราทำด้วยนะครับ และรูปภาพหน้าปกที่เราสร้างเทมเพลตไม่ควรที่จะเป็นสีดำหรือสีขาวมืดทึบนะครับ เทมเพลตที่ดีสร้างง่ายมากๆเลยครับ นอกจากนี้เราไม่ควรใช้คำพูดที่ไม่ดีนะครับ หรือรูปภาพที่โชว์นิ้วกลาง หรือเป็นรูปภาพโป๊เปลือยไม่ดีเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย